ที่คนที่เหยียบพี่บอยตายไปหมดเลย โอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไร
้ แย่ก็ถาไร่ผีสั้นๆวิ่ง เอ๊ ลวดหนามพัง
เล่นดีกว่า
เอาไม่ไปบุกหมู่บ้านเลยเหรอ
อืม
ขอจะลองเข้าบ้านนี้ดู เขาเล่นวันไหนอ่ะ
แล้วฉันก็นึกว่าผู้รีบุกหมู่บ้าน
เขาเล่นวันไหน
ไม่รู้
เขาขายแล้ว เขาขายเขาขาย หัวไม่ได้เข้ามา
โอ้ เอาช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะตาย
ไหนอ่ะไหน
โอ้ยฉันจะตายแล้ว
ไหนอ่ะตรงไหนเฮ้ย
ไม่มีน้ำมันงูเลย
แล้วผ้าบันแผลไป ออกมาดิ คาถาไล่ผีสั้นๆก็คือวิ่งไงล่ะ วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันมาชักกระสุนอะไรตอนนี้วะ ของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ ของคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ตึ๊ด
เอ๊ะ เพิ่มเลือดก่อน
เออไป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 
เอ๊ะมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
ไม่ฉันยิงฉันยิงซอมบี้อยู่ในเนี้ย เฮ้ย ฉันเจอเบนโจ โอ้ถ้าเจอเบนโจว่ะ รีบรี เอ้ย ว้าว ของดีซะด้วย
คือรหัสผ่านยังไง
รู้รู้ อยู่ในร้านเคอะไร
รหัส
ร้านเคไหน
ร้านเคไม่มี
เลยไปค่ะ เล็งเป้าพุลิเล็งเป้าเลย เห็นไหมต้องเขียนมาติด อะไรมันไปขายได้ไหม
เอาไม้กางเขนติดที่รถไฟไหม อุ้ย
หืม เอาพุลิ
รถไฟอยู่ทางนี้นะ
อืม อื
เราไม้กางเขนติดกับรถไฟเลยแล้วกันเอ้าไม้กางเขนหายเลย
ม ไม้กางเขนสำรองมาแล้ว เอาพุลิ ได้ได้ได้ ได้ได้
โอ้โหฉันว่าฉันว่าผีฉันว่าแวมไพร์มันน่าจะไม่กล้ามาแล้วแหละ
คุณแดงซะด้วยถึงไว้น้อง
คือเลยมีกันตอนนี้
เป่าเรียกแวมไพร์มา
โอ้ยสัมภาษณ์หมดแล้ว
โอ้โหพุลิ อะไรกันแน่วะเนี่ย ถ้าถ้าจะถ้าจะดีดเรียกแวมไพร์แต่ถ้าไปดีดเรียกหมาป่า เรียกสุกแวมไพร์ ไม่ อืม
ฉันฉันแบตหมดแล้ว
ฉันก็กำลังจะไปตก เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอันนี้เชื้อเพลิงนี่หว่า ถึงห้าหมื่นเมตรแล้ว ฉันจะขับมุ่งหน้าไปต่อเมื่อรับเหรียญตรา ฉันจะขับมุ่งหน้าต่อเมื่อเพื่อไปรับเหรียญตรา จะไปรับเหรียญตรา จะไปรับเหรียญตรา ยาอ๋อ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 จะถึงห้าหมื่นเมตรแล้วโว้ย ขอได้ทิ้งไปเลย No ไม่ no จบเพียงเท่านี้